ของที่ประเทศจีนกันหน่อยค่ะ ปรากฏว่าสมาคมทองคำจีนระบุนะคะว่าปีที่แล้วเนี่ยการผลิตทองคำในจีนมีปริมาณอยู่ที่ สามร้อยเจ็ดสิบสองจุดศูนย์สี่แปด ตันค่ะ ตัวเลขนี้เพิ่มขึ้นมาร้อยละ สิบสามจุดศูนย์เก้า หรือประมาณ สี่สิบสามจุดศูนย์หกห้า ตัน เมื่อเทียบกับปีก่อนหน้าการผลิตทองคำของจีนเพิ่มขึ้นนะคะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตามการผลิตที่เพิ่มขึ้นในบางภูมิภาคที่สำคัญค่ะ ตรงนี้รวมถึงมณฑลซานตงทางทิศตะวันออกของประเทศด้วยนะคะ ซึ่งก็มีการฟื้นตัวจากการหยุดชะงักด้านการผลิตที่เกิดจากการปิดเหมือง หลังจากเกิดอุบัติเหตุและการตรวจสอบความปลอดภัยในปีที่แล้วค่ะ โดยเหมืองหลักๆในมณฑลซานตงก็กลับมาดำเนินการผลิตอีกครั้งหนึ่งและเพิ่มกำลังการผลิตจนถึงระดับก่อนเกิดวิกฤตโควิดส่วนมณฑลซานซีทางตอนเหนือของจีนก็เพิ่มกำลังการผลิตเช่นกันนะคะ ก็ถือว่าเป็นปัจจัยที่ทำให้การผลิตทองคำเนี่ยเพิ่มขึ้น ขณะที่การบริโภคทองคำของจีนค่ะ ก็ต้องบอกว่าจีนเนี่ยเขาเป็นผู้บริโภคทองคำรายใหญ่ที่สุดของโลกปีที่แล้วนะคะ อยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งจุดเจ็ดสี่ ตันค่ะ ลดลงมา สิบจุดหกสามเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบรายปี การลดลงดังกล่าวเนี่ยก็ขับเคลื่อนโดยการบริ